สวัสดีจ้า มื้อนี้ออกมาหาผลไม้ เอาไปไว้ถ้ากิน เอาไปไว้กิน มาร้านผลไม้ ผลไม้หลาย แต่ก็แพง มีหลายแบบหลายอย่างให้เลือก นี่ก็เป็นเงาะ เงาะขายทีละ 2 โล ทีละโล 2 โล มีเงาะ มีส้ม มีแก้วมังกร มีลำไย มีลองกอง มีสละ มีส้มโอ มีทุเรียน ทุเรียนโลละ 99 บาท ทุเรียนที่ยังบ่ได้ปอกเปลือกโลละ 99 บาท ลดลงหลายเติบอยู่